กันตรึมพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น วิถีอยู่กินท้องถิ่นบุรีรัมย์ ที่นี่ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง ขอนำทุกท่านเข้าสู่ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ตำบลลำดวนมีพื้นที่กว่า 100.5 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 18 หมู่บ้าน มีประชากรรวมกว่า 10,033 คน หรือประมาณ 3,378 ครัวเรือน โดยประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำสวน เลี้ยงสัตว์ และอาชีพเสริมจากงานหัตถกรรมจักสาน ทอผ้า และอาหารพื้นบ้าน รายได้เฉลี่ยของประชาชนในพื้นที่ประมาณ 58,710 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มรายได้ปานกลางระดับฐานราก ตำบลลำดวนยังเป็นที่ตั้งของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อาทิโครงการส่งเสริมศิลปาชีพที่บ้านบุหมู่ที่ 11 และโครงการฟาร์มตัวอย่างที่บ้านกระเจาหมู่ที่ 7 ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ สร้างอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ประชาชนในตำบลแห่งนี้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม และรวมพลังกันขับเคลื่อนทุกมิติ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน และอีกหนึ่งจุดเด่นของตำบลลำดวนคือ การใช้ท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรม เป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะที่บ้านกระเจาหมู่ที่ 7 บ้านกระเจาได้กลายเป็นพื้นที่ต้นแบบในการใช้ทุนทางวัฒนธรรม เช่น งานจักสาน ผ้าไหม อาหารพื้นบ้าน และวิถีชาวนา ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติ เช่นโคกหนองนาและป่าชุมชน มาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้เรียนรู้ทั้งการสานและการย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติ การทำอาหารพื้นถิ่น และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า พร้อมกับขับเคลื่อนโครงการ Let's Go Zero Carbon ลดการใช้พลาสติก คัดแยกขยะในครัวเรือน และในกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยชุมชนร่วมกำหนดกติกาเพื่อเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างแท้จริง การท่องเที่ยวที่นี่จึงไม่ใช่แค่เพียงการมาเยือน แต่เป็นกระบวนการพัฒนาชุมชนที่ดึงให้ทุกคนทุกวัยมีส่วนร่วม สร้างรายได้ รักษาสิ่งแวดล้อม และยกระดับคุณภาพชีวิตโดยไม่ทิ้งรากเหง้าเดิม ตำบลลำดวนมีประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เข้มแข็ง เช่น งานจักสาน ผ้าไหม อาหารพื้นบ้าน วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยพลังของชุมชน การพัฒนาตำบลเน้นใช้ข้อมูลจากระดับครัวเรือน บูรณาการการทำงานกับภาคีเครือข่าย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐ ภาควิชาการและภาคประชาชน เพื่อวางรากฐานความเข้มแข็งอย่างเป็นระบบ ในมิติที่ 1 ความมั่นคงทางชีวิต ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในครัวเรือนมากกว่า 80% เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหาร และส่งเสริมสุขภาพ มีระบบสวัสดิการชุมชนผ่านกองทุนกขคจ กองทุนพัฒนาสตรี กลุ่มออมทรัพย์ ช่วยดูแลชีวิตประชาชนตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงวัย ใช้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ดูแลปัญหายาเสพติดครบทุกหมู่บ้าน มีทีมงานจิตอาสาเฝ้าระวังและส่งต่อเคสที่มีปัญหา จัดเวทีประชาคมสร้างการมีส่วนร่วม สร้างกลไกการดูแลกลุ่มเปราะบาง เช่น เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้พิการอย่างต่อเนื่อง โดยมีเครือข่ายอสม และผู้นำชุมชนทำงานร่วมกัน มิติที่ 2 ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ กลุ่มอาชีพเด่น เช่น กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มจักสาน กลุ่มเกษตรแปรรูป สามารถสร้างรายได้ให้ครัวเรือนกว่า 70% ของประชากรในตำบล พัฒนาตลาดชุมชนให้เป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้า พร้อมใช้เครื่องมือออนไลน์ เช่น Facebook TikTok และ Line OA เสริมช่องทางขายให้ทันสมัย ใช้ข้อมูลจากระบบ TP Map และแบบบัญชีครัวเรือน วิเคราะห์ความยากจนแบบจำแนกปัญหา และจัดทำแผนช่วยเหลือเฉพาะราย มีระบบติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงกับสถานศึกษาในพื้นที่ เพื่อให้เยาวชนเข้ามาร่วมพัฒนาธุรกิจชุมชน เช่น การออกแบบลายผ้า การสร้างโลโก้ การทำสื่อประชาสัมพันธ์ มิติที่ 3 ความยั่งยืนของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาต้นแบบของตำบล ซึ่งใช้พื้นที่จริงจากครัวเรือนในชุมชน พร้อมขยายผลไปยังครัวเรือนรอบข้าง ด้วยแนวคิด คนอยู่กับป่าอย่างรู้คุณค่าและพึ่งพิงได้ ร่วมกับภาคีเช่น สสส มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ภาคีป่าชุมชน อนุรักษ์แหล่งลำน้ำชี ป่าไม้ และพื้นที่สีเขียว ขับเคลื่อนโครงการ Let's Go Zero Carbon ใช้พลังชุมชนลดขยะ ลดพลาสติกในงานบุญ และรณรงค์คัดแยกขยะในครัวเรือน ส่งเสริมกิจกรรมเยาวชนรักสิ่งแวดล้อม ปลูกฝังความรู้สู่คนรุ่นใหม่ เช่น การปลูกต้นไม้ การทำปุ๋ยหมัก และการเรียนรู้ธรรมชาติ มีการบริหารจัดการชุมชน โดยมีชุมชนเป็นส่วนร่วม ยึดหลักชุมชนเป็นศูนย์กลาง ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล และมีระบบติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงภาคี 7 ภาคส่วน ได้แก่ภาครัฐ เอกชน การศึกษา ศาสนา วิชาการ ประชาชน และสื่อมวลชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมทุกระดับ ใช้เวทีชุมชน เวทีประชาคม และกลไกหมู่บ้านจัดการตนเองอย่างต่อเนื่อง เช่น กรรมการหมู่บ้าน ศูนย์ข้อมูลตำบล และชมรมผู้นำจิตอาสา และผลลัพธ์จากการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนี้ คือความภาคภูมิใจที่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งของชุมชน ความเข้มแข็งของตำบลลำดวนไม่ได้สะท้อนแค่ในกระบวนการทำงานร่วมกันของชุมชน แต่ยังเห็นได้ชัดผ่านรางวัล และความภาคภูมิใจที่เกิดจากพลังของคนในพื้นที่ คือหลักฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยพลังของประชาชน และระบบบริหารจัดการที่ยึดชุมชนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากใครคนเดียว แต่เกิดจากพลังของทุกคนที่ไม่เคยยอมแพ้ นี่คือตำบลลำดวน ชุมชนที่เข้มแข็งจากภายใน และยั่งยืนด้วยหัวใจของประชาชนทุกคน ตำบลลำดวนเข้มแข็ง เพราะเราวางรากฐานจากความร่วมมือ ใช้ข้อมูลตัดสินใจ ใช้คนในพื้นที่ลงมือทำ และใช้หัวใจขับเคลื่อนร่วมกัน เพราะที่นี่คือชุมชนต้นแบบของความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ด้วยพลังของทุกคนในตำบล